เกือบไปแล้ว อะไรกัน ถ้าเราหนีออกมาไม่ทันแล้วก็ แย่แน่ๆ
อ่ะ โอ้ย ปวดหัวชะมัด ไอ้ภาพที่เห็นตอนนั้นมัน คุณหนูงั้นเหรอ แล้วทำไมสภาพฉัน ถึงเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย แล้วที่นี่ หลุมศพงั้นเหรอ อ่า แล้วนั่นมัน คุณหนู
เสียงใครกัน
คุณหนู เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไหวหรือเปล่า นี่ อ้าย มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เดี๋ยวข้าจะรีบทำแผลให้เดี๋ยวนี้แล้วครับคุณหนู ตอนนี้รักษาตัวเองไปก่อนนะ เดี๋ยวข้า จะรีบพาท่านไปเดี๋ยวนี้เลย โถ่เว้ย ข้าขอโทษที่ดูแลท่านไม่ได้คุณหนู ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ